สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนก็มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวโชคนะครับใน ช่วงเช้านะครับพี่น้อง ก็แปดนาฬิกานะครับมื้อนี้ก็จะมีนี่ครับเป็นกล่องพัสดุพี่น้อง ก็เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับก็เป็นทาง Fc นะครับพี่น้อง นะครับ ครับก็แกะเลยพี่น้องครับ ครับก็เป็นต้นไม้พี่น้อง เป็นต้นไม้พี่น้อง อันนี้เม็ดดำๆเม็ด เม็ดย่านาง พันธุ์ป่าอร่อยนะครับโอ้มีเม็ดย่านางพร้อมนะครับอันนี้ครับพี่น้องก็จะมีอยู่สามเม็ดนะครับอ่าเม็ดสีดำๆนี่ก็ จะเป็นอ่าเมล็ดย่านางนะครับ อ่าย่านาง อ่าพันธุ์ป่าแล้วก็จะมีอ่าสีเหลืองจักหน้อยนะครับพี่น้องอ่าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดส้มโอ อันนี้เพิ่นแถมมาให้นะครับ เม็ดส้มโอครับส่วนเม็ดขาวๆนี่ก็จะเป็นเดี๋ยวส้มเช้ง ส้มเช้งเปลือกบางนะครับโอ้เมล็ดส้มเช้งพี่น้อง อ่าตัวนี้เป็นส้มเช้งนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดสามอย่างที่เพิ่นส่งเมล็ดมาให้นะครับ อ่าเพิ่นก็บอกว่า ยายออนนะครับก็เป็น Fc ที่ เบิ้งคลิปให้กำลังใจ โชคไส้บ่าวโชคแหละครับ เพิ่นเขียนมาบอกว่าอายุหกสิบสี่ปีนะครับอ่าครับผมก็เพิ่นก็เอิ่นยายออนนะครับ ไม่มีความจนในหมู่คนขยันจ้านะครับอ่าครับผมก็ คือว่าเพิ่นชื่นชอบนะครับเพิ่นบอกว่าจั่งซั่นนะครับ เพิ่นเห็นบ่าวโชคลงคลิปแบบ อ่าบ่ค่อยได้หยุดได้เศร้านะครับพี่น้องมื้อนึงก็มีแนวเฮ็ดตลอดนะครับเพิ่นก็เลยมาคนปลูกต้นไม้เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับมักปลูกนั่นปลูกนี่ไป เพิ่นก็เลยส่งมาให้ล่ะครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆครับ อ่านี่ก็ เพิ่นก็ส่งมา อ่าในลักษณะนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ อ่าตัวนี้ต้นหยังน้อนี่เนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นต้นเสี้ยนท้อพี่น้องอ่านี่ครับ ต้นเสี้ยนท้อ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับถ้าผมคิดบ่ผิดนะครับตัวนี้จะเป็นต้นเสี้ยนท้อพี่น้อง อ่าต้นเสี้ยนท้อ อ่าต้นนี้ก็ต้นเซียนท้อพี่น้องโอ้หลายหลายต้นเลย ก็จะมีเบี้ยมาให้พร้อม อ่านี่ครับ ส่งมาใส่ดินบ่หลายครับแล้วก็ห่อ ห่อกระดาษพี่น้อง เพิ่นก็อยู่ได้พี่น้องได้ช่ำไว้ต่อนะครับ ช่ำไว้ก่อนจักหน่อย ตัวนี้นะตัวนี้น่าจะเป็นกระท้อนนะครับเป็นบ่ ต้นนี้ต้นกระท้อน กระท้อนปุยฝ้ายนะครับ ครับพี่น้อง ก็ใส่ดินเพื่อบ่ให้มีน้ำหนักหลายนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ต้นกระท้อนคือกันครับ กระท้อนปุยฝ้ายลูกใหญ่ อ่าครับพี่น้องก็ขอบคุณยายอ่อนหลายๆนะครับ ก็ส่งมาให้ ทั้งหมดหกต้นครับ ประกอบด้วยปุยฝ้ายกระท้อนปุยฝ้ายลูกใหญ่นะครับสี่ต้นครับ อ่าแล้วก็มี ต้นเซียนท้อนะครับ สองต้นนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับ ให้กำลังใจเบิ้งคลิปให้ก็ มีน้ำใจส่งอันนี้มาให้นะครับ ครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณ ยายอ่อนนะครับที่ส่ง ต้นเซียนท้อมาให้แล้วก็ต้นกระท้อนนะครับพี่น้องอ่านี่ครับตัวนี้จะเป็นต้นกระท้อนเนาะครับเนาะ เซียนท้อกับกระท้อนก็นี่ครับใบก็จะแตกต่างกันอยู่ อันนี้น่าจะเป็นเซียนท้อแล้วครับพี่น้อง อ่าครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ ให้กำลังใจ อ่าเบิ่งคลิป เป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับกับพี่ๆน้องๆทุกคนคือกันนะครับก็ถ้าบ่มีพี่ๆน้องๆนี่ก็ อ่ากำลังใจก็ในการเฮ็ดคลิปอ่าต่อๆไปก็จะน้อยกว่าเก่านะครับแต่ว่าผมก็จะ อ่าลงให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งได้ชมตลอดนะครับว่าบ่าวโชคนี่เฮ็ดหยังแหน่นะครับ อ่ามื้อนึงมีความคืบหน้าอิหยังประมาณนี้ครับพี่น้องก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆนะครับทุกคนที่ อ่าเขามาติดตามให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวก็เอาไปใส่ดินไว้ก่อนครับพี่น้องก็จะเอาดินใส่เลยนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะ เดี๋ยวเพิ่นจะเหี่ยวไปกว่านี้นะครับซ้ำนี่ก็ยังโอเคอยู่พี่น้องก็ขอบคุณทางเมล็ดพร้อมนะครับสาม สามเมล็ดนะครับเพิ่นก็เขียนมาร์กมาไว้พร้อมนะครับมีเม็ดอย่างนี้เนาะครับเนาะ ครับก็ขอบคุณหลายๆครับยายอ่อนครับผม ต้นเชียนท่อก็ปลูกไว้ประมาณ สามสี่ ปีนะครับเพิ่นก็ ให้ลูกแล้วนะครับ รากก็ถือว่าโอเคอยู่ดอกครับพี่น้อง อันนี้ครับก็จะมีดิน ดินเก่ามาพร้อม ครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับพี่น้อง พักไปก่อน พักไปก่อนสัก อ่าครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งนะครับพี่น้องให้เพิ่นอยู่โตก่อนครับ ครับการในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมครับพี่น้องครับ แล้วก็ขอบคุณทางยายอ่อนนะครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับแล้วก็มีน้ำใจนะครับส่ง ต้นเซียนท้อแล้วก็ ต้นกระท้อนปุยฝ้ายลูกใหญ่มาให้นะครับ ก็ผมก็จะปลูกไว้ในสวนล่ะครับเพื่อพี่ๆน้องๆได้มาเยี่ยมมายามนะครับ พ่อจะมีผลไม้พ่อได้ ติดไม้ติดมือนะครับได้ให้พี่น้องซิมนะครับพี่น้องกับประมาณนั้นนะครับแต่ว่าก็ ในการปลูกอาจจะใช้เวลาจังหน่อยนะครับอย่างต้นเซียนท้อก็ สามสี่ ปีนะครับก็ถึงจะมีลูกนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงซ้ำนี้นะครับพี่น้องก็ ให้พี่ๆน้องๆนะครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับผมบ่เจ็บบ่จนครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ